เปลี่ยนไปมาก ภาพล่าสุดอั๋น สิรคุปต์ อดีตพระเอกทายาทสมบัติ เมทะนี ในวัย 54 ปี เรียกได้ว่าหากย้อนกลับไปเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มมากความสามารถที่ใครหลายคนชื่นชอบและคุ้นชื่อและนามสกุลเป็นอย่างดี นั่นก็คืออั๋น สิรคุปต์ เมทะนี ปัจจุบันอายุ 54 ปี เป็นนักแสดงนักร้องชาวไทย เป็นลูกชายคนรองของนักแสดงชื่อดังสมบัติ เมทะนี และกาญจนาเมทะนี มีพี่ชาย1คน น้องชาย3คน น้องสาว1คน โดยอั๋นนั้นมีผลงานสร้างชื่อ คือแสดงในภาพยนตร์เรื่องมือปืน2สารวิน ในปี 2536ทั้งนี้ชีวิตด้านการศึกษา เขาเรียนที่โรงเรียนสาธิตจุฬา จากนั้นเข้าเรียนมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ แต่ก็ลาออกเพื่อเข้าเรียนที่โรงเรียนไอทิม ด้านการท่องเที่ยวและการโรงแรม หลังเรียนจบได้ทำงานด้านวงการบันเทิงโดยทันที โดยเริ่มเล่นละครสั้นในรายการจันกระพริบ และเริ่มแสดงละครเวทีในรายการวิก07หลายเรื่อง จากนั้นได้บทสำคัญในเรื่องมือปืนสองสารวิน สร้างโดยท่านมุ้ย หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล นอกจากนั้นยังเคยออกผลงานอัลบั้มเพลงชุดฟิตเปรี้ยในสังกัดค่ายเพลงดีเดย์ เพลงที่ได้รับความนิยมในชุดนี้ก็คือเพลงฟิตเปรี้ย หลุดมือ นอกจากนั้นยังทำธุรกิจส่วนตัวและเป็นนักแข่งรถและทั้งนี้หลังจากที่เขาได้หายหน้าหายตาไปนานจากวงการบันเทิง เขาเองก็ได้ไปแต่งงานกับภรรยาสาวนอกวงการ จนมีทายาทด้วยกัน2คน นั่นก็คือน้องไออุ่นและน้องอิ่มเอม ที่ตอนนี้วัยกำลังโต ที่หน้าตาก็ถอดแบบคุณพ่อคุณแม่มาเป๊ะทั้งนี้ในวันนี้เราจะพาทุกคนมายนโฉมหน้าปัจจุบันของหนุ่มอั๋นที่ต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนไปมากพอสมควร จากตอนเป็นนักแสดงดัง ซึ่งเขานั้นได้ปล่อยตัวไว้หนวด ทำให้เป็นลุคที่มีมาดขรึมมากขึ้น ทั้งนี้ก่อนหน้านี้เป็นเรื่องเศร้ากับครอบครัวเมทะนี หลังสูญเสียคุณพ่อสมบัติเมทะนี อดีตพระเอกดังและศิลปินแห่งชาติ และถือเป็นอีกหนึ่งตำนานของวงการบันเทิงไทย สร้างความเศร้าให้กับคนในวงการและแฟนคลับเป็นอย่างมากโดยทางด้านอั๋น สิรคุปต์ได้เปิดใจถึงเหตุการณ์ที่เจอในครั้งนี้ว่าตนยังรู้สึกช็อกและไม่ทันตั้งตัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อคืน3ทุ่มพ่อขึ้นมานอนตามปกติ ไม่มีลางบอกเหตุใดๆ หรือไม่มีอาการใดๆผิดปกติ ซึ่งพ่อนั้นก็ไม่มีโรคประจำตัว แต่เคยรักษาตัวเมื่อหลายปีที่แล้ว จากการติดเชื้อในกระแสเลือด แต่ก็รักษาจนหายดีแล้ว